หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกแล้วนะคะ
ทุกคน ค่ะ
กับช่องฮาไม่ฮาตลกไว้ก่อน
กับช่องฮาไม่ฮาตลกไว้ก่อน เย้
ไม่ลองฟัง
<laughs> ไม่เป็นไรเราเล่นกันไปก่อน
ขออภัยด้วยนะคะเพราะเราเพิ่งทำคลิปผิดนะ
ใช่ค่ะ <laughs> เล่นกับ
คือจะบอกว่าจุดเด่นของคลิปนี้ก็คือ เป็นชื่อคือ ฮาไม่ฮาตลกไว้ก่อนเนี่ย คือที่ตั้งที่นี้คือไม่รู้ว่าจะคิดชื่ออะไรแล้วก็เลยเอานี้ คือพวกเราเป็นคนแบบเขาเรียกว่าอะไรนะขำอร่อยมากคือแบบขำแบบรัวเดี๋ยวพี่จะขำให้ฟังนะ
โอเค
<laughs>
เอาดังๆดังๆ
เป็นไงเป็นไง เร็วเร็ว เราอาจจะเหมือนกันนะคะ เราไม่ใช่ฝาแฝดกันนะคะ เราเป็นแค่เพื่อนสนิท ช่วยด้วย คนที่ตกอยู่เนี่ย คือพี่เองชื่อว่า เนยเพื่อคนที่ตกตามมาเมื่อกี้นี่คือจุ๊บแจงนะ
เจ้าของคลิปตกตามด้วย <laughs> โจเหยียบหัวฉัน
มาเร็วค่ะทุกคน ทุกคนใครอยากเล่นแบบนี้เดี๋ยวพี่ แปะชื่อแมปไว้ใต้ลิงก์นะ
ใช่
ขำขี้แตกมาก แต่ว่ามันต้องเล่นสองคนนะทุกคน
ใช่แล้ว
แจงเหยียบหัวใจทำไมเนี่ย
<laughs> ถ้าทุกคนจะเล่นแบบนี้ให้ทุกคนชวนเพื่อนมาเล่นก็ได้
หาเพื่อนมาเล่นด้วยแต่ว่าเราไม่ต้องถ้าเพื่อนไม่ว่างก็ไม่ต้องชวนก็ได้นะเพราะว่าแบบนี้ก็จะมีคนที่ เล่นด้วยอยู่คนที่ไม่มีคู่เหมือนเรานั่นแหละ
แล้วก็ไปขอเสือกฮะ
แจง เพื่อเขาด้วยสิกระโดดหน่อยกระโดด
กระโดดอยู่ <laughs> ทุเรศมาก
แจงให้ผู้ชมดูดิว่าฉันเป็นยังไง
<laughs>
ตัดเชือกก่อนตัด
เห็นคนข้างล่างไหมทุกคนเห็นคนข้างล่างที่ชื่อว่า MESOOOG อะไร G 5ตัวนะทุกคนที่กำลังห้อยตรงนั้นนะ
ทุกคนขออนุญาตนะคะ
ว้าว ว้าวเนยออกจากเกมไปแล้ว ใครนอนตายข้างล่างอ่ะ ยื้อ
แค่นี้
ว้าว ว้าวเจ้าของคลิปก็โดนเหมือนกัน
เราของเชือกกันเหมือนเมื่อกี้พูดนะว่ามันบั๊กนะทุกคน
ใช่แล้ว
มา
<laughs> ทำไมเพื่อนชอบเหยียบหัวพวกเรากันจังเลย
ทุกคนค่ะบางทีถ้าเราไม่พอใจอะไรแบบเนี้ย เราอาจจะอารมณ์เสียแล้วก็งอนกันปิดสายกันนิดหน่อยนะคะ
<laughs>
คือตอนนี้เราคุยกันอยู่นะคะเราไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันค่ะ
เธอ <laughs> เธอดันฉันตกเหว อ้า อะไรเนี่ย ว้าย
ทุกคน เห็นคนนั้นไหมคะที่ชื่อว่าแจงอ่ะทุกคนอาจจะเห็นกระโดดขึ้นมาแล้วแจง
มาแล้ว อ่า
เนาะเนาะ เดี๋ยวพี่ก็จะบอกว่าฮาไม่ฮาตลกไว้ก่อนที่ช่องเนี่ยทำไมมันเป็นอย่างนี้เพราะว่า พวกเราไม่รู้จะอะไรเพราะว่าพวกเราสองคนเล่นด้วยกันบ่อยมากและคือพวกเราแบบอะไรนิดๆหน่อยๆตลกอะไรนิดๆหน่อยๆก็จะขำไว้ก่อน
ใช่ ใช่เลย <laughs> เหมือนเช่นตอน
เนี่ยขนาดพี่ยังขำเลย
<laughs> เหมือนเช่นตอนนี้เราก็ยังขำนะทุกคน
โอ้ ยโอ้ย โอ้ย
<laughs> ไปเหยียบหัวฉัน <laughs> เอาจริงขนาดยังไม่ตลกเลยยังขำ
ยืนอยู่นู่นค่ะยืนอยู่นู่นไม่ทุกคนจริงๆเขาให้อยู่ตรงนู่นแล้วก็ดีดไปตรงนู้นใช่ไหมแต่ไม่ค่ะพวกเราไม่ต้องมาอย่างนั้นค่ะ
เพราะเราจะโกง
ดีดมาแจง กระโดดมากระโดดมา
จืด เดะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ จุ๊บแจงอยู่ตรงนั้นแหละเธออยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ
โอเค เรามีเทคนิคที่ฉลาดกว่าชาวบ้านเขานะคะทุกคนเราก็ได้อยู่
เธอขึ้นตามฉันมา
<laughs> ตัวเองมาไม่ได้
ทุกคนเรางงภาษาไทยมากเลยอ่ะคือมันจะมีอะไรเนี่ยกลุ่มอันเนี้ยคือคำเป็นคำตายใช่ปะทำไมมันต้องเรียกชื่อแบบนี้รู้ป่ะว่ามันเรียกว่าอะไร
ว่า
นมยวงยาว
<laughs>
มานี่แล้วเจมานี่มานี่กระโดดมาดู เธอยืนอยู่ตรงนั้นนะยืนอยู่ตรงนั้นไม่ต้องลงตามฉันมานะ
โอเค <laughs> ฉันเห็นเธอล้มเมื่อกี้
กระโดดมาเลย
จึ๊บนี่ทุกคนเทคนิคของเรานะคะเป็นไงเจ๋งมาก
เทคนิคของเราอะถ้าใครดูคลิปนี้แล้วฝากบอกฝากถ้าบอก ฝากพิมพ์บอกเพื่อนด้วยว่าเทคนิคนี้แหละดีที่สุดในจักรวาลโลก
<laughs>
ไม่มีใครฉลาดเท่าพวกเราสองคนอีกแล้วเพราะเรากินปลากระฮู
ปากเขา
คือพี่ชอบเป็นคนที่แบบ ชอบคิดมุกตลกตลกอ่ะ
ทุกคน ดูท่าที่เรากำลังแหกขาแล้วก็ <laughs> อะไรปิวมา
มันเกิดอะไร
ตอนแรก ฉันเห็นว่าพอเธอตกลงมาน่ะฉันทำท่าตลกมาก ท่าฉันเหมือนกำลังจะทำ
เธอปิดคลิปก่อนปิดคลิปก่อนปิดคลิป
อ่ะ โอเคงั้นเรามาปิดคลิปกัน
สำหรับแค่นี้ก็แค่นี้นะคะทุกคนเพราะ มันบั๊กอะ พี่กระโดดไม่ได้
ใช่ เออกระโดดไม่ได้
พี่กระโดดไม่ได้เลย ออกข้างหลังก็ไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
พี่พยายามแก้แผนแล้ว แก้แค้นแล้ว แค่นี้นะคะ ขอตัว ขอไปจริงๆปิดคลิปเลย
ค่ะ บ๊ายบายนะทุกคน ฝากกดไลค์ด้วยนะจ๊ะ ค่ะ